มีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง อยากให้ลูกสาวได้ดีนะครับ เป็นฝั่งเป็นฝา มอบให้กับเพื่อนข้าราชการที่มียศที่แม่ครับ คนเป็นพ่อหวังอย่างยิ่งอยากจะให้ลูกได้ดีมีสุข แต่ความเป็นจริงณปัจจุบัน เขาจะมีความสุขกับการครองเย้าครองเรือนลูกสาวหรือไม่ เรามาติดตามชมกันในท้องเรื่อง
งานนู้นเขาจะว่างานนี้ทำไมมีลิเกสองลิเก
อุ้มบุญ
รักเด็กนะ พี่เต่าเป็นรักเด็กเหรอ
ฉากแรกนำท่านพบกับ ดาวร้ายจอมยียวนกวนประสาท วันนี้ให้เกียรติร่วมแสดงกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ ดาวร้ายรักยมพุ่มกำแพง วันนี้ ให้เกียรติร่วมแสดงด้านหน้าเวทีครับ เดี๋ยวเราชมบทบาทการเป็นดาวร้ายของรักยมพุ่มกำแพงครับผม
ผมพูดง่ายๆบอกวันนี้ว่าง่อย ไปแล้วละพี่ต้อยมนตรา แต่ไปรัก คงไม่กลับมา คิดแล้วก็น่า ใจหาย ไม่อยากจากแต่ก็ต้องจากทุกคนก็ยังรัก อะไร
อยากไปด้วยไหมล่ะ ยังไม่อยากหรือว่าอยาก
มาเป็นตัวเริ่มต้นของคุณตาลเป็นต้นต่อ สงสารลูกอละเตียง เพราะ จอมรักเราไม่กล้าเลี่ยง มันจะเสี่ยงหรือจะตาย ต้องไปแต่งกับมนตรา ที่นั้นข้า มันเกลียด มันทั้งหยามทั้งเหยียด มันเสียเสียหาย หัวใจของเรามันหวังเวงต้องให้ลูกตัวเองอับอาย ชีวิตมนุษย์ ในวันนี้นะมันแน่ๆแต่วันพรุ่งนี้มันไม่แน่ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เช่นข้าขุนตาล มีลูกสาวอยู่คนชื่อว่าปรเตีย เอาไปทูลให้กับเจ้าสันตะ หวังให้เป็นอาเกพระมเหสี แต่ไอ้แม่ทัพมนตรามันกลับชนะศึกกลับมา ความดีความดีพระองค์ท่านจึงมอบปรเตียงให้กับแม่ทัพมนตรา มันเป็นเสี้ยนหนามตำใจข้าพเจ้าขุนตาลเหลือเกิน เรารู้ว่าแม่ทัพมนตราไม่ได้รักปรเตียง สงสารลูก วันเข้าหอก็อยากจะดูความสุขของลูก ลูกร้องไห้เท่าไรพ่อก็ยิ่งเจ็บเท่านั้น ถ้าหากใครทำให้ลูกขุนตาลเจ็บ แล้วมันจะเจ็บยิ่งกว่าขุนตาล จะลงไปหาปรเตียงลูกเลย มีความสุขดีนะมากว่าพระทางไป เลยหาลูกรัก เลยประจักษ์ใจ ใครจะทุกข์ไว้
ขุนตาลมีความเป็นทุกข์กลัวว่าลูกสาว จะตกที่นั่งลำบากจึงมุ่งหน้าไปหาลูกสาวปรเตียงครับ